ช่างประจำบ้านพามาทำความรู้จักกับวัสดุอุดโป๊อะคริลิกทั้ง 4 ชนิด ที่ควรมีไว้ติดบ้าน และสามารถใช้งานได้ด้วยตัวเอง ชนิดที่ 1 พุตตี้โป๊ผนัง ใช้อุดรอยร้าวขนาดเล็ก หรือรอยขูดขีดบนผนัง ทั้งงานตกแต่งภายในและภายนอก โดยเฉพาะพื้นที่ผิวที่เป็นปูน เพื่อเตรียมพื้นผิวให้เรียบเนียนก่อนทาสี 2. ครีมซ่อมผนัง ใช้ซ่อมแซมรอยร้าวขนาดเล็กๆ ได้ทั้งผนังปูนหรือพื้นผิวอื่นๆ เช่น ผนังยิปซัมที่มีรอยขูดขีด
3. Acrylic Sealant
ใช้อุดรอยต่อระหว่างวัสดุต่างๆ ที่มีการขยายตัวหรือหดตัวเล็กน้อย เช่น รอยต่อระหว่างผนังกับหน้าต่างหรือประตู
เพราะ Acrylic Sealant มีความยืดหยุ่น
สามารถรับการเคลื่อนไหวของวัสดุได้
4. อะคริลิกโพลียูรีเทนซีลแลนท์
ใช้อุดรอยต่อที่ต้องการความแข็งแรงและความยืดหยุ่นสูง ที่ต้องการทนต่อการเคลื่อนไหวของโครงสร้าง หรือการขยายและหดตัว เช่น รอยต่อระหว่างคอนกรีตกับโลหะ เพียงเท่านี้ก็สามารถเลือกประเภทของการใช้งานสีโป๊ให้เหมาะกับงานได้แล้วครับ